ในส่วนของรถเนี่ยเราจะไม่มีย้อมแมวนะครับ มีชนบอกชนไม่ชนบอกไม่ชนนะโครงสร้างดีเดิมนะครับ สวยนะครับ ก็เครื่องยนต์นะครับเดินเรียบไม่มีสะดุดเหมือนกันนะบานสไลด์เปิดด้านข้าง2ฝั่งนะเป็นพื้นเรียบนะครับเอาไปใช้งานกันได้นะด้านหลังเปิดไม่ได้นะเปิดได้ด้านข้างนะ ใครหารถเข้ากิจการหรือหารถวิ่งงานนะครับก็มาดูคลิปนี้กันนะครับก่อนไปรับชมกันฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับคนละ1ไลค์ด้วยผมพามาชมกับรถตอนเดียวนะครับแล้วก็อาจจะพาไปดูแคปด้วยนะซึ่งต้องบอกว่ารถตอนเดียวราคาดีมากๆปี 20 นะครับราคาอยู่ที่ 240,000 กว่าบาทนะไปจนถึง 280,000 กว่าบาทเดี๋ยวพามาดูกับ2คันนี้ก่อนนะครับ Isuzu ปี 20 สำหรับ2คันนี้นะครับต้องบอกว่าเพิ่งเข้าใหม่นะเปิดราคาวันนี้เลยนะครับ ให้ดูก่อนนะรถของเราเป็นยังไงนะครับสไตล์ไหนนะครับคือต้องบอกว่ารถของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับไมล์แท้ 100% เช็คประวัติได้เช็คระยะตามกำหนดอันนี้ทุกคนน่าจะทราบถ้าติดตามดูคลิปผมนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของ ราคาที่ต่ำกว่าตลาดเนี่ยในรถทุกคันเนี่ยเราจะมีแบ่งเกรดคัดเกรดไว้นะครับแล้วก็ตั้งราคาให้เหมาะสมนะครับอ่ะอย่างที่พี่ๆเห็นนะสองคันนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ในส่วนของรถเนี่ยเราจะไม่มีย้อมแมวนะครับมีชนบอกชนไม่ชนบอกไม่ชนนะครับอย่างอันนี้ให้ดูเลยนะครับเราจะไม่เก็บงานก่อนนะแต่ถามว่าเก็บไหมนะเรามีการที่ตรวจรถแล้วก็แจ้งเคลมไว้นะครับแจ้งเคลมไว้นะ ซึ่งพี่ เอาไปเนี่ยเราจะเก็บงานให้ก่อนนะครับ ตาม จุดที่เราวงนะหรืออาจจะเป็นตรวจเช็คกันอีกทีในเขาเรียกว่า ในใบเคลมนะครับซึ่งต้องบอกว่า แต่ละคันนะครับ ด้วยเลขไมล์ด้วยสภาพนะครับถามว่ารถถ้ามีชนนะครับ คือที่เราบอกชนเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นว่าชนหนักนะก็คือถึงโครงสร้างกับชนเบารอบคันนะแผลพวกนี้นะต่างกันเรื่องของราคานะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะครับอย่างที่มีสติ๊กเกอร์นะก็เก็บ ลอกให้นะครับอย่างที่มีจุดที่วงไว้นะครับเราก็จัดการนะ เก็บงานให้พี่ๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ พี่ๆไม่ได้รับรถที่เป็นสภาพนี้ไปนะครับอ่ะมาดูกันนะครับรอบคันรู้ไปบ้างแล้วนะครับดูที่ ตัวรถกันนะครับภายในรถอ่ะผมขอหยิบกุญแจนิดนึงนะครับ โอเค นะ ก็ภายในนะครับ ภายในจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ทำการล้างทำความสะอาดถ้าทำความสะอาดนะเราก็จะสปาเต็มระบบขัดให้อะไรให้ต่างๆนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 94,000 นะครับแน่นอนนะครับรถคันนี้ก็อาจจะราคาอยู่ที่ 284,000 แต่ถามว่า 284,000 เนี่ยคือต้องบอกว่าถูกกว่าตลาดถูกกว่าเต็นท์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคานี้ซื้อได้สบายใจนะครับ จะเอาไปทำกำไรยังได้ แล้วพี่ๆซื้อไปใช้เฉยๆเนี่ยจะไม่คุ้มได้ยังไงนะครับอ่ะผมเปิด ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะครับ ฮึบ อ่ะห้องเครื่องนะครับนะสังเกตนะครับรถที่ไม่มีชนหนักเนี่ยผมบอกพี่ๆเลยนะน็อตยังไงมันต้องเดิมนะครับนะ สีต่างๆนะไม่เงานะครับ นะเพจเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นออกเหลี่ยมๆนะครับสี่เหลี่ยมๆนะครับ ในตัวของน็อตนะครับ อ่ะแล้วก็จะไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าน็อตต่างๆนะครับ ตรงแก้มตรงอะไรนะครับไม่ได้มีรอยขันแล้วก็ไม่เงานะครับ เครื่องยนต์แน่นอนนะครับรถหมดสัญญาเช่าต้องที่ผ่านมาเนี่ยเช็คระยะตามกำหนดนะเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เนี่ยเรียกได้ผ่านการ ดูแลตามระบบตามระยะของเขานะครับ ก็คันนี้นะแนะนำนะครับ ก็ไม่มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุด แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ถ้าเรานะครับ เรียกว่าวัดค่าก่อนส่งมอบพี่ๆนะแล้วมันต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนให้ทันทีนะครับนะ ก็รถทุกคันนะครับ จะบอกเพิ่มเติมนะ เห็นรถเยอะๆแบบนี้นะครับ นะ เราไม่มีค้างนะครับ คือต้องบอกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเข้ามา 600-700 คัน เดือนนี้เข้าอีก 400 คันนะ เห็นแบบว่าเดือนที่แล้วนะแน่นแบบจอดไม่ได้เลยนะครับ จอดไม่ได้เลยเดินจะไม่ได้เลยนะครับ แต่เดือนนี้ก็หายไปนะแล้วก็เติมมาใหม่แล้วแหละนะครับ รถแบบนี้นะครับ นะเห็นแบบนี้นะครับ ในเรื่องของราคาต่ำกว่าตลาดแล้วนะครับ เรื่องของคุณภาพเรายังมีด้วยในส่วนของที่เป็นการเช็คระยะตามกำหนดนะครับ แล้วก็ไมล์แท้ 100% การันตีนะครับ และที่สำคัญรถทุกคันนะครับมีประกันนะครับ รับประกันไม่ใช่ประกันภัยนะครับ รับประกันในเครื่องเกียร์นะครับ ให้ทุกคันนะ แต่บางคันแถมให้ฟรีเลยนะครับ แต่บางคันสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ในราคาที่แบบเริ่มต้น1,000 กว่าบาทถึง 3,000 นะ ประมาณนี้นะถึง 4-5,000 แล้วแต่นะว่าพี่ๆอยากดูแพ็กเกจแบบไหนนะครับ หรือบางคันที่มันมีแถมนะเป็นคันไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ รถมีเยอะนะครับ เราก็จะมาไล่บอกทีละคันนะน่าจะลำบากนะครับอ่ะดูอีกคันหนึ่งคันนี้นะครับ กุญแจนะครับ ของคันนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ รอบคันนะครับ ก็ คันนี้ต้องบอกว่าราคาก็ถูกลงมานะ 243,000 บาทนะครับ 243,000 ก็แล้วแต่เกรดแล้วแต่คันนะเดี๋ยวไปดูกันว่า คันนี้มันราคานี้เพราะอะไรยังไงทำไมนะครับ อ่ะ เปิดเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะไม่มีขาด อ่ะผมสตาร์ทรถให้ นะครับ โอเค เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 216,000 นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เลยราคาที่ถูกลงนะ ราคาถูกลงนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่า เอ๊ะ แล้วเลขรถที่ไมล์เยอะนะครับ ห้องเครื่องนะ เป็นยังไง เครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูกัน อึ๊บ ครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่า อยู่ที่เลขไมล์แล้วนะครับ โครงสร้างดีเดิมนะครับ สวยนะครับ ก็เครื่องยนต์นะเดินเรียบไม่มีสะดุดเหมือนกันนะ แล้วก็ดูนะครับดูนะครับ ไม่มีน้ำมันอะไรไหลเยิ้มนะ รถใช้งานได้ปกตินะ แค่เลขไมล์เยอะนะครับอ่ะเปรียบเทียบกันระหว่างประหยัดไปประมาณ 40,000 นะครับ พี่ๆก็เลือกได้ว่าอยากได้คันไหนนะครับ และก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับสำหรับ รุ่นนี้มีเข้ามาเป็น 10 คันนะครับนะเข้ามาเนี่ยตลอด 3-4 เดือนที่ผ่านมาเข้าเป็นหลายร้อยคันแล้วนะครับเข้าเป็นหลายร้อยคันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นประเภทของบานสไลด์นะครับ แบบนี้นะก็ราคา 250,000 นะบวกลบนิดหน่อยนะครับ เป็นปี 20 เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเป็นปีลึกกว่านี้ในรุ่นที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นะบานสไลด์แบบนี้นะ จะขายอยู่ประมาณแสนปลายๆเองนะครับ ปี 18 อะไรอย่างนี้นะครับนะสำหรับใครที่สนใจแบบนี้นะครับ บานสไลด์เปิดด้านข้าง 2 ฝั่งนะ เป็นพื้นเรียบนะครับ เอาไปใช้งานกันได้นะ ด้านหลังเปิดไม่ได้นะครับ เปิดได้ด้านข้างนะครับ พื้นเรียบใครอยากเอาไปขนของขนอะไรนะครับ สบายเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้นะ รถกระบะแคปนะที่ผมบอกจะพาไปดูในต้นคลิปนะครับ ก็มีทั้งเกียร์ธรรมดานะปี 21 ราคาเริ่มต้น 309,000 ถึง 349,000 นะครับนะถ้าสวยๆเลยก็ 349,000 นะครับ 309,000 ซื้อได้ไหมซื้อได้ มันคุ้มค่าตรงที่นะครับนะตามราคาเลยนะครับ ในเรื่องของเลขไมล์ที่มันจะ อาจจะขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็พี่ๆก็เลือกกันได้นะ แต่ 349 ก็คือจบนะ ซื้อง่ายซื้อได้ทุกคันนะครับ แล้วก็จะมีแคปออโต้นะ จะเป็นสีขาวแล้วเมื่อกี้แคปเกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์ใช่ไหมแคปออโต้สีขาวก็อยู่ราคาประมาณ 300,000 กลางๆนะครับ ถึง 300,000 ปลายนะครับ ส่วน 4 ประตูนะออโต้นะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ก็อยู่ราคาที่ประมาณ 300,000 ไปปลายนะครับ ถึง 400,000 ครับ นิดๆนะ 404,000 อะไรอย่างนี้นะครับนะยกสูงของ แคปก็มีนะครับ ปีใหม่หน่อยนะครับ น่าจะเป็นปี 22 นะครับ ก็ 500,000 กว่าบาท 564,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น4 ประตูนะครับ 4 ประตูยกสูงนะ ของ Revo และ Isuzu นะครับ ซึ่ง Isuzu เหลือเครื่องเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ Revo ก็เหลือประมาณ 2 คันนะครับ 2 คันนะ เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ นะ อ่ะ นี่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับรถตู้นะครับ ราคา เริ่มต้นนะครับ เกียร์ธรรมดา 900,000 กลางๆนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ เริ่มต้นล้านนะครับ ล้าน50,000ประมาณนี้นะครับ 1,064,000ประมาณนี้ แล้วก็1,084,000มีไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นสำหรับรถตู้นะครับ ไมล์หลักแสนก็มีนะ มาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับ วีออสถ้าปี 22 390,000นะครับ ถ้าปี 21 นะครับ ก็จะอยู่ลงมานะ 329,000นะ ถ้าเป็นปี 20 นะครับ ก็ลงมาอีกนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ2ปลายถึง 300,000 รวมถึงไปถึงซิตี้ด้วยนะครับ 200,000 ไปปลาย 279,000 เป็นตัว SV ตัวท็อปนะครับ ก็เป็นปี 17 นะ ประมาณนี้รถของเรานะครับ มีขับ 4 ด้วยนะครับ ใครที่สนใจ ขับ 4 นะครับ ก็สอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับ มีแคปนะ เหลือคันนี้นะครับ ซึ่งไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะหลักหมื่นนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่นี่คือโกดัง ที่อยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับนะ แล้วก็จะมีอีกโกดัง หนึ่งที่ แถวเส้นเทพารักษ์นะครับ search ว่า RDD Car Center นะครับ หรือสามารถที่จะกด ลิงก์นะครับ ในใต้คลิปนี้นะครับ ได้เลยหรือจะทัก หาบิ๊กนะครับ ก็เบอร์ 0917785117 นะครับ 0917785117 Big Car RDD เบอร์นี้เนี่ยคือได้ทั้งโทรได้ทั้งไลน์นะครับ แล้วก็ฝากไว้ ในส่วนของ Raptor ด้วย 818,000 ครับ 4 โช้ค Fox Racing Shock นะครับ แล้วก็ยาง BF นะครับ มีโหมดขับขี่ 6 โหมดนะ Baja Normal Sport นะ มีอะไรอีกนะ แล้วก็มีHamer นะ roll bar Hamer นะ แน่นอนโช้ค Fox 4 ต้น 400,000 แล้วนะครับ ไม่อันนี้ก็ไม่เยอะ130,000ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนคอมเมนต์มานะ ถ้าอยากดูคลิปไหนเพิ่มเติมนะ วันนี้ผมก็ พามาดูเพิ่มเติมในส่วนของตอนเดียวนะครับ หรืออยากจะคอมเมนต์นะ มาพูดคุยกันนะ ทักทายกันนะครับ ยินดีนะครับ ใครที่ดูคลิปผมมานานเท่าไหร่กี่เดือนกี่วันแล้วนะครับนะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนนะ บอกกันได้นะครับ ทักทาย FC ทุกคนวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ